ก้าวท้าใจชวนคุณมอกกําลังกายด้วยบอดี้เวท25นาทีนี้เรามอกกําลังกายด้วยกันถ้าพร้อมแล้วรุยกันเลยครับสควอตท,ทัชครับเริ่มจากการก้าวเท้ายอ่อลงยืนและยกมือขึ้นครับยอ่อลงยืนและยกมือครับเข่าไม่เลยปลายเท้านะครับจากด้านข้างลักษณะนี้ครับชิงก้นลงยืนขึ้นและยกมือขึ้น โอเคท่าต่อไปครับคิกครันช์เท้าซ้ายยกเท้าซ้ายขึ้นแล้วแทบเหยียดขาไปด้านหน้าครับมือขวาและเท้าซ้าย <Yeah. S 1> ยังหูไปอยู่ครับหลังตรงถ้าไม่ไหวยกเข่าขึ้นและแทบเขา่าในลักษณะนี้ได้ครับความสูงอยู่ที่สะโพกโอเค คิกครันช์เตะและแท็บและสลับข้างเท้าขวามือซ้ายคอนโทรลการหายใจครับหายใจเข้าหายใจออกเข้าออกท่า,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 าละ30วินาทีครับอีก15วินาทีโอเคครับลำตัวตั้งตรงไว้ ตอนนี้เราบริหารขาด้านล่างครับต้นขาด้านหน้าและสะโพกแล้วเรา,เามารวมกันซ้ายและขวาซ้ายและขวาสลับกันครับไม่ยากใช่ไหมครับวิธีการยืนนะครับ สามารถยืนและแยกเท้าเท่าช่วงสะโพกได้และยังคงเตะอย่างต่อเนื่องครับ60วินาทีต่อจากนี้เรามาทำคอมโบกันครับคอมโบคือสควอตทัชเตะซ้ายเตะขวาย่อแทบเตะซ้ายเตะขวาเป็น2ท่าที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้ครับถ้าเป็นด้านข้างเหมือนเดิมข้อควรระวังคือ ไม่หลังโค้งลงนะครับให้ยืดออกขึ้นและลงแนวดิ่งขึ้นตรงๆยกมือขึ้นและแทบและแท็บเหมือนเดิมครับ mm hmm. ถ้าตอนนี้อีก20วินาทีใครรู้สึกเหนื่อยและทำแบบอย่างนี้ไม่ไหวทัาง,ง่ายๆย,ยอ่อลงครึ่งเดียวแทบเข่าแทบเข่ายอ่อลงครึ่งเดียวแทบเข่าแทบเข่า โอเคอีกหนึ่งครั้งครับและเบรก30วินาทีพักหายใจพักเนื่อย3ิวินาทีเมื่อสักครู่นี้เป็นพาร์ทแรกช่วงล่างความแข็งแรงชุดต่อไปด้านบนแขนไหลเราจะเริ่มจากท่าที่หนึ่งคือพุชอัพหรือการวิดพื้นหรือดันพื้นหรือยันพื้นไม่มีปัญหาครับใช้เบาะด้านล่าง เราจะเริ่มต้นจากวางเท้าเซตอัพมือวางเท้าช่วงไหลครับยืดอกขึ้นหลังตรงพร้อมแล้วลุยครับลงและขึ้นลงและขึ้นสายตามองที่พื้นนะครับสายตามองไปที่ด้านหน้ายืดอกขึ้นหลังตรงเแม่าหน้าท้องไว้สอกลงตั้งฉากได้ยังคงไปอยู่ครับ ขออนุญาตทำเร็วนิดหนึ่งครับหลังจากนั้นท่าที่2-30วามสิบเป็นแพลง shoulder taps หมายถึงเราทำท่าแพลงค้างไว้เข่าตึงยืดออกขึ้นและแตะไหลแตะไหลแตะไหลโว้แตะไหลแตะไหลถ้าไม่ไหวแยกเท้าให้กว้างเพื่อให้ลำตัวนิ่งมากขึ้นเกรงหน้าท้องไว้ถ้าไม่ไหว วางเข่าลงและแตะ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 โอเคท่าต่อไปครับ inchworm เป็นเหมือนหนอนครับท่าน,นี้เราเริ่มต้นจากการยืนย่อลงค่อยโน้มตัวไปด้านหน้ามือวางและเดินเข้าสู่แพลงครับทุกอย่างตึงหมดเลยค่อยๆดึงเขา่ามือเดินกลับมาแล้วยืนวิธีการหายใจครับหายใจออกหายใจเข้า และยืนช,าชา้า <overs> ๆ <aw> แรง30วินาทีค้างไว้อันนี้เป็น full arms นะครับแขนตึงยือดออกขึ้นขมวหน้าท้องเข่าตึงแล้วก็สบายๆครับถ้าไม่ไหววางศอกได้เป็นอีกหนึ่ง option ศอก ับไลอยู่แนวเดียวกัน3 2 1และคอมโบของเราครับคอมโบของเราคือ inchworm push up ดันพื้นและเดินกลับมาและยืนเอาใหม่ครับ inchworm เป็นเหมือนหนอนถ้าหนอนครับและดันพื้นและค่อยๆถอยกลับมาตอนนี้แขนเรา เริ่มออกแรงมากขึ้นร่างกายของเราเริ่มร้อนขึ้นมีเหงื่อมากขึ้นอีก30วินาทีครับถ้าไม่ไหวครับง่ายลงมาอีกนิดนึงเป็นสควอตและค่อยๆเดินจงังหวะนี้ให้ทุกคนวางเข่าลงครับและดันพื้นและค่อยๆเดินกลับมาพร้อมกับยืนและหายใจลงอีกหนึ่งครั้งครับ วางเข่าได้และค่อยๆกลับมานี่คือชุดที่2ครับ30วินาทีเราเบรกกันแป๊บหนึ่งในชุดต่อไปครับ Lower body ส่วนล่างเราจะ work out ส่วนล่างอีกครั้งหนึ่งเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กๆและเน้นการทรงตัวครับท่านี้ทุกคนยืนเท้าเท่าช่วงสะโพก นะครับเราจะเตะขาไปด้านข้างนะครับเริ่มจากเท้าซ้ายก่อนเลยไซยเล็กเรสคิกเตะเท้าไปด้านข้างเวลาที่เราเตะครับเข่าตึงแล้วค่อยๆเปิดขาออกไปด้านข้างบริหารขาด,ด้านข้างครับและช่วงสะโพกและกลด้วยครับจริงๆทุกคนสามารถยิ้มได้นะตอนออกกำลังกาย 30วินาทีครับโอเคและสลับเป็นเท้าขวาครับสมมุติว่าตอนนี้เราเออ่ทรงตัวไม่ค่อยไหวแล้วอยากหาตัวช่วยไหมครับทาเซหาตัวช่วยหาที่ยึดครับผมมีเก้าอี้ผมจับเก้าอี้และค่อยๆเตะขาขึ้น ทุกคนยังทำเหมือนเดิมครับเหยียดขาตึงเข่าตึงและเตะให้สูงขึ้นโอเคสเต็ป okay, ต่อไปเป็นเล็กลัง์ครับก้าวเท้ามาด้านหน้าครับก้าวเท้ามาด้านหน้าเท้าซ้ายย่อเข่าด้านหลังลงยืนขึ้นและก้าวเท้ากลับไปครับเอาใหม่ oh <9 S 2> ครับก้าวเท้ามาด้านหน้าทิ้งเข่าด้านหลังลงและยืนกลับมาครับเหมือนเดิมครับทรงตัวไม่ไหวเอามือแตะและค่อยๆย่อลง ยืนและกลับมาครับทรงตัวบาลานซ์และเท้าขวาครับมือแตะไว้ลำตัวตั้งตรงครับยืดออกขึ้นไม่ยากใช่ไหมครับท่านี้บริหารต้นขาด้านหน้าสะโพก และหน้าท้องไปในตัวครับจริงๆเราสามารถการแขนก็ได้นะครับโอเคและคอมโบของเราครับไซคิกไซคิกเล็กลัง60วินาทีครับไซคิกขวาซ้ายขวาและซ้ายเรายังคงทำต่อเนื่องครับไซคิกครับ ไม่ไหวประคองได้ครับไม่มีปัญหานอกจากอุปกรณ์ที่เป็นเก้าอี้นะครับเราสามารถเล่นใกล้กับกำแพงหรือว่ามีเพื่อนเล่นด้วยกันก็ได้นะครับสามารถจับมือกันแล้วก็เล่นด้วยกันได้ครับสิบวินาทีสุดท้ายครับสำหรับคอมโบนี้ รอบสุดท้ายจบอันนี้แล้วเราพัก30วินาทีครับโอเคด้านล่างแข็งแรงข้างบนแข็งแรงทรงตัวได้ดีขึ้นสำคัญที่สุดครับบอดี้เวทคอบอดี้หรือแกนกลางลำตัวครับท่านี้ชุดนี้ครับมีทั้งหมด3ท่าครับเราจะนอนราบลงไปที่พื้นครับโอเค3ท่าครับเราเริ่มจากครันช์ นะครับมือวางแตะศีรษะไว้เท้าวางพับคอขึ้นมาให้ติดกับคางครับเออคางติดกับหน้าอกหลังจากนั้นยกหลังส่วนบนขึ้นหน้าท้องเกรงและค่อยๆลงขึ้นและลงขึ้นและลงถ้าไม่ไหวเอามือแตะไว้ที่หน้าขาครับแล้วสไลด์มือขึ้นมาที่เขา่า และลงช้าๆแนะนำให้หลังข้างบนขึ้นอย่างเดียวนะครับหลังจากนั้น3 0สิวินาที h i ปบริดจ์เน้นสะโพกและขาด้านหลังครับดันขึ้นและลงช้าๆดันขึ้นและลงช้าๆครับเอามือสองข้างวางไว้ข้างๆลำตัวครับดันสะโพกขึ้นให้สูงเราจะรู้สึกเกร็งที่ก้นมากขึ้นและค่อยๆลงช้าๆคออยสามครั้งครับ อีกหนึ่งครั้งและถ้าต่อไปเป็นซูเปอร์แมนท่าน,นี้เราพลิกตัวครับนอนราบลงเหยียดแขนตึงยกศีรษะขึ้นยกมือขึ้นและยกขาขึ้นและค่อยๆลงช้าๆอัพแ d นด์ดขึ้นและลงครับท่านี้บริหารหลังส่วนล่างครับข้อควรระวังคือเราจะไม่กระตุกนะครับค่อยๆขึ้นและค่อยๆลง โอเคเบรกแป๊บหนึ่งครับ stretching เบาๆรู้สึกเป็นไงบ้างครับอันนี้คือชุดที่1ครับเราจะกลับไปทำซ้ำอีกหนึ่งรอบครับรอบนี้ทุกคนคิดว่าน่าจะจดจำท่าได้แล้วหรือไม่ก็ทำได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในเซตนี้เราจะทำให้หนักขึ้นกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นไปพร้อมกันครับ เริ่มจากท่าที่หนึงย่อและแตะตอนนี้เราจะรู้สึกเหนื่อยครับขาเริ่มล้ายังคงไหวอยู่ยืดออกขึ้น10ินาทีสาม หนึ่งและคลิกเท้าซ้ายมือขวาสลับกันเหมือนเดิมครับถ้าไม่ไหวแตะเข่าถ้าไม่ไหวแตะเข่าถ้าไหวเหยียดขึ้นมา1ิวินาทีครับโอ้เ้าควรระวังอีกหนึ่งอย่างครับอย่าให้หลังโค้งจนเกินไปอันนี้ไม่โอเคนะต้องเซฟ และสลับเท้าขวามือซ้ายอีกหนึ่งสิ่งครับทุกคนทุกคนจะต้องหายใจครับหายใจเข้าหายใจออกโอเคไหม <laughs> ถ้าไหวนะ10วินาทีครับและ ครันช์ขวาและซ้าย30วินาทีสลับข้างครับใครรู้สึกไม่ไหวยืดขาได้นิดนึงยืดขาได้นิดนึงแล้วกลับมาครับตอนนี้หัวใจเต้นแรงขึ้นวเราเบิร์นไขมันได้เยอะขึ้น กลับมาที่คอมโบสควอตและคิกแอน k i คิกสควอตแท็บคิกแอน i c คิก60วินาทีครับสำหรับคอมโบเอาจริงๆฟังดูแล้วอาจจะรู้สึกนานนะฮะแต่ว่าเราทำแป๊บเดียวครับ ช0นาทีครับทุกคนสังเกตไหมครับว่าแขนของผมเหยียดตึงตลอดเวลานั่นหมายความว่าจะช่วยทำให้เรายืดออกขึ้นลำตัวตั้งตรงขึ้นสีินาทีครับทุกคนยังไหวกันอยู่นะฮะสา หนึ่งและ lower body ครับต่อไปเป็น upper body ดันพื้นไหลแขนแกนกลางลำตัว15วินาที set up วางเข่า3 2 1เริ่ม ถ้าใครยังไหวนะครับสามารถถ้าใครรู้สึกไม่มั่นใจช้าๆได้และก็แพลงโชดท็บครับแตะลายกางเท้าออกแตะลขวาแตะล่ซ้ายและสลับกันลำตัวนิ่งๆไว้ครับทุกคนเขแมแหหน้าท้องไว้ ถ้าไม่ไหวจริงๆสามารถวางเข่าได้ฮะ <_ C 1> แต่วันนี้รอบสุดท้ายแล้ว3 2 1สองหนึ่งโเคเอ็วอรครับเริ่มต้นจากการยืนย่อลงเดินไปด้านหน้าให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะเดินไปไกลได้ครับแล้วยืนกลับมาลงถ้าไม่ไหวจริงๆแค่นี้มก็โอเคนะฮะแล้วค่อยๆกลับมายืน15วินาทีครับ โอเคและไปแพลงฮะ30วินาทีเดียวิดเดียวห้าสี่สามสองหนึดด่งดดดดและกลับมาคอมโบครับ เอ็นช่วมพุชอัพดันพื้นกลับมาผมค่อนข้างมั่นใจเหลือเกินครับว่าทุกคนยังคงทำอยู่อาจจะรู้สึกว่าเราอาจจะรู้สึกว่าถ้าค่อนข้างยากแต่พอเราทำไปเรื่อยๆแล้วผมมั่นใจจริงครับว่าทุกคนสามารถทำได้ ผมเพิ่มออปชันอีกสักหนึ่งอย่างะฮะเรา p u ชอัพแล้วเราแ l ล้งแทบหน่อยนึงและค่อยๆกลับมา15วินาทีครับ Challenge ไปด้วยกันครับดันพื้นหนึ่งทีแตะลายแตะลายแล้วเดินหนอนกลับมาครับ5 4 3สีองหนึ่งเรครับในบล็อกที่3ครับ บาลานซ์บาลานซ์ไซคิกไซคิกยืดหน่อยไหมตังแขนหน้าอกโอเคเหงื่อเต็มเลยครับทุกคนมีเหงื่อมไหมตอนนี้ผมกำลังเบิร์นมากหัวใจเต้นแรงมากไซคิกด้านซ้ายถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เริ่มครับ านี้ถือเป็นการได้พักได้หายใจแต่ว่ายังคงฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กๆที่อยู่ข้างในร่างกายของเราครับสงตัวนิดหน่อยถ้าเท้าเอวไม่ไหวกางแขนได้ยกมือได้ใส่ลุกเล่นนิดหน่อยครับและสลับเป็นจากซ้ายเป็นขวาครับ นอกจากขาข้างๆแล้วรู้สึกที่ก้นไหมฮะสะโพกด้านหลัง,ส,งสาวๆนี่เอาไปทำได้นะครับท่านี้ดีมากๆครับนับเชหลังใน5 4 3 2 1เล็กลังชเท้าขวาและมาที่คอมโบครับไซคิกซ้ายไซคิกขวาเล็กลังซ้ายและเล็กลัง ขวาครับนี่คือคอมโบรงเราครับกลับมาที่จุดเดิมครับแต่ออกไปด้านข้างและก้าวเช้าไปด้านหน้ามือไว้ที่ยวตลอดนะครับในช่วงสุดท้ายแล้วครับ ถามว่าถ้าเราก้าวเท้าจะก้าวยาวขนาดไหนเห็นนะครับเท่าที่เรารู้สึกว่าเรายืนได้นิ่งและทิ้งเข่าด้านหลังลงแล้วยืนกลับมาหนึ่งครั้งครับกลับสู่คอมโบครับไซคิกไซคิกด้านหน้าและด้านหน้า ซช้คลิกด้านข้างซ้ายขวาหน้าสองครั้งครับทุกคนครับถ้าทรงตัวได้แล้วไม่มีอุปกรณ์ช่วยใช้ลำตัวเราได้แล้ว ผมเพิ่มออปชันให้อีกนิดหน่อยครับสำหรับใครที่ไปต่อไหวบิดลำตัวก้าวขวาบิดขวาเล็กน้อยได้ครับกลับมาที่เอวเหมือนเดิม10วินาทีครับ1รอบครับโอเคและเบรคครับหายใจสุดท้ายครับ สองนาทีสุดท้ายสำหรับการออกกำลังกายครับ2องนาทีสุดท้ายครับเริ่มจากแกนกลางตัวคอบอดี้หน้าท้องครับนอนหงายได้นะครับเหมือนเดิมปลายนิ้วแต่หลังใบหูครับหนีบสศอกขึ้นมาเก็บ้างและยกหลังส่วนบนขึ้นวางลง นาท้องทำงาน15วินาทีสำคัญที่สุดครับหลังส่วนบนขึ้นหลังส่วนล่างยังล็อกอยู่กับพื้น3 2 1ฮิบริ์ Bridge, ยกสะโพกขึ้นยกขึ้นและลงชา้าช้ายกขึ้นออกแรงจากมือช่วยดันได้นะครับและลงชา้าช้า พกยกขึ้นใครสูงได้เท่านี้ไม่มีปัญหาครับถ้าสูงที่สุดแล้วอยากให้ออกแรงดันขึ้นมาอีกนิดนึงครับและลงช้าๆ3 2 1ซูเปอร์แมนความตัวและขึ้นและลงขึ้นและลงหรือเอามือไว้แบบนี้ก็ได้นะฮะ อั Up, และดาสิบวินาทีครับทุกคน3 2 1และลงช้าๆเบาๆที่สุดโอเ okay. ค stretching ยืดเหยียดกล้ามเนื้อครับเริ่มจากหลังส่วนล่าง ล้งแขนครับซ้ายและขวาเกาเช้าะขาด้านหน้าครับสไลด์ตัวลงยืดขาด้านหลังครับและสลับครับและค่อยๆย,ยืนครับ มือดันขึ้นหายใจเข้าหายใจออกครับโอเคครับเรียบร้อยครับอย่าลืมยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อและป้องกันการบาดเจ็บนะครับแล้วหมอกกำลังกายกันต่อเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนหมอกำลังกายกันครับ